ขอเชิญทุกท่านร่วมเข้าพิธี บวงสรวงเทวาภิเษกพุทธาภิเษกเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับณวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับในวัน
ในวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับดียังไงทำไมจะต้องมาบวงสรวงท้าวเวสกัน
โอ้งานพิธีดีๆแบบนี้เรียกว่างานใหญ่แบบนี้นะไม่ได้จัดกันง่ายๆนะเพราะว่าต้องใช้ต้นทุนหลักแสนถึงจะจัดได้
ครับ ยุ่งด้วยนะครับเพราะว่าทั้งทั้งพุทธาภิเษกเพิ่มด้วย
ค่ะ พิธีทางพราหมณ์และทางสงฆ์
ครับอ่ะเดี๋ยวขอบอกรายละเอียดนิดนึงนะครับทำไมเราจะต้องมามาบวงสรวงท้าวเวสนะครับแล้วท้าวเวสองค์นี้ประวัติเป็นยังไงนะครับท่านคือท้าวจตุโลกบาลแล้วเป็นหัวหน้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านดูรูปที่ท้าวเวสนะครับท้าวเวสองค์นี้เนี่ย จะไม่ใช่หน้าแดง ไม่หน้าเขียวหน้าขาวครับอ่าดูดีๆนะท่านมาเข้านิมิตให้ตัวท่านเห็นว่าท่านสียังไง กายท่านสีขาวใส นะครับเครื่องทรงสีทองรัศมี โอฬารมากนะครับโอ้โหใหญ่มากก็คือสีทองนะครับท่านเป็นเขาเรียกว่าเข้าสู่อริยมรรคแล้วนะครับสูงกว่าโสดาบันแน่นอนครับนะครับท่านอาจจะเฮ้ยทำไมที่นี่ สีไม่เหมือนที่อื่นไม่เขียวไม่แดงนะครับท่านเป็นผู้
ไม่ต้องแปลกใจ
ไม่ต้องแปลกใจท่านเป็นผู้ให้นิมิตมาต้องการสีนี้เองนะครับอาอาจารย์พงศกรพร้อมด้วยอาจารย์ก้อยและคณะด้วยร่วมกันจัดสร้างไปถวายไว้ที่วัดม่วงนะครับโอ้โหสุดยอดอาจารย์บอก
ค่ะ ค่ะก็ได้เวลาได้โอกาสดีๆแล้วที่เราจะพุทธาภิเษกและเทวาภิเษก
อืม ใช่นะครับโอ้โหสุดยอดอาจารย์บอกว่าการบวงสรวงท่านและท่านคืออะไรเนี่ยหลายๆท่านก็รู้ว่าท่านคือหนึ่งในจตุโลกบาลใช่ไหมท่านยังเป็นหัวหน้าของยักษ์และหัวหน้าของพูดผีผีจะกลัวนะครับเห็นไหมทำไมต้องจัดพิธีพานยักษ์
ค่ะ
ก็คือสวดหมายถึงท้าวเวสนี่แหละนะครับแต่สวดแบบเสียงที่สำเนียงแปลกเท่านั้นเองก็อยู่ในมนต์พิธีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ วันที่เก้า กรกฎาคมสองพันหกสิบหกซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับวัดม่วงจัดพิธีเชิญไปกันได้นะครับใครสะดวกก็ขับรถไปถ้าใครไม่สะดวกสามารถขึ้นไปรถตู้กับอาจารย์อาจารย์จะมีรถตู้มารอรับนะครับจองที่นั่งกันก่อนท่านละ
ค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะรถตู้จะจอดอยู่ที่แมคโครจรัญสามสิบเจ็ดนะคะเวลาตีห้าตรงรถจะออกนะคะ
ครับอ่า
ก็มาก่อนเวลาเพียงเล็กน้อยอ่ะท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาก่อนต้องจองก่อนล่วงหน้านะคะถ้ารถเต็มก็จบค่ะ
ครับอาจารย์บอกว่าพิธีดีๆนะครับอยากให้ทุกคนไปกันเข้าไปร่วมพิธีแล้วได้อะไรอาจารย์ก้อยรู้ไหม
ค่ะ ได้สิ่งดีๆแน่นอนอย่างน้อยอันดับแรกเลยนะได้ความสบายใจ
อืม
อิ่มอกอิ่มใจ
แก้ดวงตก
ค่ะ
คุณไสยมนต์ดำอ่าสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละพิธีนี้โดยตรงนะครับอาจารย์บอกเลยนะครับแล้วอาจารย์ยังมีสวดถอนสวดอะไรในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านที่เข้าไปเนี่ยในร่วมพิธีเรายังมีอะไรนะอาจารย์ก้อยลงหน้าหน้าทองลงสาริกาลิ้นทองด้วยนะครับค่าพานครูที่ผู้ที่ตัว คัด ค่าพานครูสำหรับผู้ที่เข้าไปร่วมพิธีตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนจบนะครับตั้งแต่พิธีพราหมณ์จนถึงพิธีสงฆ์แล้วก็ลงหน้าหน้าทองสาริกาลิ้นทองเนี่ยครับพานครูท่านละสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับไปจองกันที่หน้างานได้เลยครับที่วัดเขาจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับถูกมากนะอาจารย์ก้อย
ค่ะ สำหรับรายละเอียดนะคะขอแจ้งนิดนึงว่าประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบสี่ นาทีนะคะจะเริ่มพิธีทางพราหมณ์นะคะบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะจบจากพิธีทางพราหมณ์จะเป็นพิธีทางสงฆ์เวลา เก้าโมงยี่สิบสี่ นาทีค่ะ
ในพิธีนี้อาจารย์ยังมีพิธีร่วมบุญด้วยนะครับรายการที่หนึ่งคือเจ้าภาพพระไตรจีวรทั้งหมดจำนวน
ทั้งหมด สิบสาม ชุดค่ะละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะก็คือ
สาม พันห้าร้อย บาทเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพระไตรจีวรพร้อมปัจจัย
ค่ะ ปัจจัยไทยธรรมนะคะ
ไทยธรรมปัจจัยนี่คือถวายให้พระที่สวดในพุทธาภิเษกนั่นเองนะครับแล้วก็พระที่นั่งปกด้วยนะครับพระที่สวดในพระพุทธมนต์เนี่ยประมาณเก้ารูป
ค่ะ
และอีกสามอีกสี่รูปนะครับคือนั่งปก
หนังปกคืออะไรอาจารย์อธิบายนิดนึงบางคนไม่เข้าใจ
อืม ปกคือปลุกเสกอธิษฐานจิตสี่มุมเลยนะครับเพราะ
ค่ะก็คือล้อมรอบองค์ท้าวเวสนั่นเอง
เพราะท่านไปจัดตูโลกบาลทั้งจัดที่สี่มุมนะครับอาจารย์บอกเลยในพิธีนี้
ค่ะอุ้ยขนลุก
สวดในบทสำคัญสำคัญทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนะต้องเข้าใครไม่เข้าถือว่าพลาดรายการที่สองอาจารย์ยังจัดเทียนโชคลาภเสริมดวงของแต่ละท่านนะครับ
ค่ะ
เล่มละ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เทียนหนึ่งเล่มเนี่ยบรรจุไปด้วยยันนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลท่านวันเดือนปีเกิดท่านเพื่อไปจุดหน้าบารมีพิธีองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ เพื่อขอพรสิ่งอัปมงคลอะไรไม่ดีถอนให้หมดเลยนะครับดีมากเลยนะครับก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นะตอนนี้ครับ ในพิธีผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะครับก็สามารถแต่งชุดขาวได้อย่าใส่ชุดสีเข้มนะครับถ้าไม่สะดวกชุดขาวก็เป็นชุดสีอื่นที่สว่างสว่างได้สีฟ้าสีแดงได้แต่อย่าให้ฉูดฉาดมากเกินไปนะครับแต่งตัวให้เรียบร้อยให้มงคลนะครับก็สามารถเข้าร่วมงานได้นะครับก็จองพานครูเสร็จก็เดินเข้าไปในประพิธีเขตพิธีได้เลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับงวดนี้มีอะไรมาฝากท่านบ้างแล้วก็ดาวดับเลขอะไรไปตามดูได้เลยครับ
หนังสือลาวพัฒนาประจำเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกแล้วนะคะ
ครับออกแล้วสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับดูภาพประกอบเลยนะครับ
ค่ะ
เล่มละ
หกร้อยบาทพร้อมจัดส่งทั่วประเทศค่ะ
ครับ ครับก็ ยังทันอยู่เพราะยังต้นเดือนนะครับก็รีบสั่งมานะครับแล้วของท่านที่สั่งมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ได้จัดส่งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงถึงนะครับก็บอกแล้วว่าในเล่มนี้มีอะไรดีกันบ้างนะครับหนังสือแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาคำนวณด้วยหลักของโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับคือใช้ดวงดาวมาการคำนวณนั่นเองนะครับมาเมื่อการคำนวณเสร็จเราก็ต้องดึงตัวดาวออกมานะครับก็ในกลุ่มเวลาแล้วก็ตัดออกมาก็จะได้กลุ่มดาวสวยๆซึ่งจะเป็นเลขสรุปซึ่งอยู่ในเล่มสื่อเล่มนี้อยู่แล้วนะครับที่เหนือกว่านั้นเราจะมีดาวดับ ชุดคำนวณแห้งคำนวณแห้งคือจะใส่ไว้ล่วงหน้าได้ทุกวันเลยนะครับวันที่เลขลาวหมุนนะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีหลักของหลักร้อยหลักสิบ อ่าเลิกบนหลักหน่วยเลิกบน หลักหน่วยเลิกล่างใส่ไว้ให้พร้อมเพียงครบไว้เลยทุกงวดทุกงวดเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับเอาไว้เป็นแนวทางได้นะครับท่านใดสนใจก็ทักมาหรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้ครับ จากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณที่ประเทศลาวเส้นลุงเส้นแหวงลิบดาองศานะครับแล้วก็ตัดถ้วยเวลาที่กำลังหมุนอยู่จึงมีกลุ่มดาวสามดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
พฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
และดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
ครับเจ็ด ห้า สอง สามตัวนี้เป็นกลุ่มดาวเด่นนะครับเตรียมกระดาษปากกานะครับเดี๋ยวอาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ อาจารย์ก้อยครับเริ่มตั้งแต่ดาวเสาร์เลขเจ็ดจับจับคู่ดาวมีอะไรมาบ้างครับ
ค่ะเลขเจ็ดนะคะจับคู่ได้เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดและเจ็ดเก้าค่ะ
ครับถ้าดาว พฤหัสบดีเลขห้ามามีดาวอะไรบ้างครับ
เลขห้ามาจับคู่ได้เป็นห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าค่ะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าค่ะ
ครับถ้าดาวจันทร์เลขสองมามีดาวอะไรมาครับ
เลขสองมาจับคู่ได้เป็นสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ดและสองแปดค่ะสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ดและสองแปดค่ะ
ครับ ก็ขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่นะครับส่วนดาวดับเดี๋ยวเราไปดูต่อได้เลยครับ
ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเป็นกำลังใจดีๆให้เราสองคนตอนนี้มีคลิปสั้นๆลง TikTok นะคะดูดวงคนทั้งเจ็ดวันในทุกๆวันค่ะ
ครับพยากรณ์รายวันเลยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ